กินกระทันกัน แอดมินไปทำฟัน แต่ว่า อันนี้ไม่เปรี้ยวเท่าเมื่อวานนะคะทุกคน
อืม
แต่ว่าแจ่วเราดูแจ่วเราก่อนเป็นถุงเลย นั่งเฝ้าดู อันนี้แจ่วมันก็จะนัวนะคะ
คนละต้น
ทุกต้น แอดมินไปทำฟันวันนี้ก็ดูแล ของช่องไปเลย เดี๋ยวค่อยไปปลูกผัก นะแม่บอก พรุ่งนี้ปลูกผักแน่นอนใช่ไหมวันเนี้ย
แน่นอน
ผู้ใดเอาพริกไปรักเสื้อมาขังก็กล้วย
คอย ตั้งมาบ่ายปลูก ถ้าโอ้ว่าไปปลูกด้านนู้น
ผักปลูกเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันไกลน้ำปลูกยัง
อืม คอยว่าคอยปลูกแน่เราว่าบ่ได้บ่ได้น้ำมันทุเรียนคอย
อุ้ย บักพริกบ้านได้ไม่งำบักทุเรียนอย่างนี้นะ
ก็เล่าว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอสิว่ายังไง
สั่งไงวะ
อ้าวให้ FC ตัดสินแล้วกัน ต้นพริกกับต้นทุเรียน อันไหนมันต้นใหญ่กว่ากัน
ไม่ได้
นายสั่งไงยานบักพริกงำบักทุเรียน
อืม
งำก็คือ กลัวนายช่างใหญ่ คือลุงเนี่ยกลัวต้นพริกเนี่ยมันสูงกว่าต้นทุเรียนทุกคน
อืม
ประเทศไทยบ้านนอกบ้านหน้า
ต้นทุเรียนเขาสิยอด มันสิยอดตรง
โพดโพ
เขาก็เลยเอาไปไว้ที่ใต้ต้นกล้วยซะ
คอยพูดแล้วพระเจ้าเนี่ย
อืม ปลูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ้า
เขาได้บอกฮุง
มะฮุ่งบอก
บอกฮุงมาปลูกข้างๆบ้านเขายังไง จะไปปลูกหน้าบ้านบอกฮุงอ่ะ
อืม ข้างๆบ้าน
พวกนี้เนื้อร้ายเลยครับ
นี่อะไร
บ่เปรี้ยว
บ้าน บ้าน
ปกระทันนี่มีต้นแซ่บต้นบ่แซ่บอยู่เด้อต้นสมต้นบ่สมเด้อปกระทันแบบเนี้ย
อืม อันนี้ต้นของบ้าน แม่โอนะบ้านบกนะบ้านแม่บกนะ บ้าน นะลงไปเดือดร้อนเด้อ
จะไม่ได้ก็กอกเลยบ่นี่นะ
ลูกคนหนึ่ง นะ
จะไม่ได้ก็กอกคุณบ่นี่
แมน เก็บมาจากกกอก ของฝาก จากกกอก คำว่าต้นนี้แหละคือแซ่บสุดนะมันไม่ส้ม มันไม่ส้มแรง
ไม่ซุ่มแรงน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเรียกมากมาก
มันยัง
มะขามหวานจากยายอุ่นฝากมาให้หวานนะ ส่วนยาสูก็บอกกิน
มันเป็นน้ำแจ่ว
แม่นบ่
แจ่วมันสูตรซ่า
แก้วซูซ่า
แต่ก็มักแจ่วแบบนี้นะแจ่วโพงมันนี่มันบ่หวานบ่นะ กินบักขามยายอุ่นกันได้บัด
มันได้อุ่น
สุดท้ายว่า พริกเกลือกันนัวดีนะ พริกเกลือกับแซ่บ เวลากินแบบเมี่ยงแบบเนี้ยเขาจะชอบกินพริกเกลือแบบนี้แหละ เคี้ยวเม็ดเกลือที่เป็นเม็ดนะ
อืม
ค่ะ ให้ปลอดภัยค่ะอยู่ไม่แห้งค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
FC มาทุกคน การมีเกลือละเพิ่มนะบัง
มันว่า
มันพระ ก็ชวนกันสวดมนต์
เจ้าแวะไปว่าสิรับไผมาเมื่อเช้า
คอยมีของฝากให้ลุงพร้อมอยู่หั่นนะ
โอ้มีของฝาก
บอก มาเบิ่งดูของฝาก
เดี๋ยวคอยสิเอาไว้ใช้บัดนี้
ป้าลุงดี ยาเส้นนี่บ่ของฝากเจ้า
โอ
ยา
้เป็นดี
ของยาผ้านี่ได้นี่
ของยาพา
<laughs>
เอาของยาผ้าน่ะเราเสื้อแค่มาอยู่หรอวะ
เออ
โอ
อื้มใส่หั่นแหล้ว
ของฝากยาพาแล้ว
เอาเมื่อแล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
จ้ะ ก็ดีใจเนาะ
ของฝาก
เอาไว้
เดือ
ของ
หั่นละ
อาการของปู่
ฝากจากกกอกอันนี้สร้างใหญ่อ่ะกับป้าแตนอันนี้
นะเดินได้แล้ว
อันยายอุ่นฝากมาให้
โอ้
โอ้
มะขามหว
ยายอุ่น
มะขาม
าน
ฝากถึงป้า
หวาน อัน
เออ
ยิ้มเลยยิ้ม
นี้ความลับ
ความ
เลย
อันนี้เอาไว้ให้ช่างใหญ่
จ้ะ
อ๋อความลับไม่มีในโลกนะ
โอ้ ยยา
รักที่สุดในโลก
ที่มีความลับด้วย
จัก
อันนี้
เออ
บ่รับแล้วรับจังได
อันนั้นยายอุ่นฝากมาให้
เจ้ารู้อยู่เนาะ
ยายอุ่นฝากอะไรโอ้ได้หัวข้อแล้ว
อัน นี้ได้ไฟฝากมา
อันนี้บอกอันนี้
ฝากเดียวค่อยรอนี่
ซื้อกินได้หมดเอาเลยของยาอาชี
บ่
ย่าใส่เสื้อสวยนะวันนี้
โอ้ยอันนี้แหละของฝากพี่น้องคุณน่ะ
โอ้ยของขวัญปีใหม่จากแม่อาชี
ว่าแล้วว่าทำไมถึงใส่แล้วสวย
แม่อาชี แม่อาชีซื้อให้
โอ
สวยจริง
้
ของขวัญปีใหม่แบบแม่อาชีจ้างเงินแม่จะเงินลูกสะใภ้นะ
นี่ ก็แล้วแต่แล้วข่อยซื้อเออ
แล้วแต่แล้วคอยซื้อให้
อืม
ขอขวัญปีใหม่จากลูกสะใภ้
เงินไผก็ยาแล้วข่อยเป็นคนซื้อเนาะ
เออ
โอ้ย
อ่ะเนี่ย FC ก็ประมาณนี้นะ FC
เอาข่อยเห็นเจ้าอันแวะไปรับไผว่าสิพามาจำปาดงนะคือบ่เห็น้
โอ ยไม่ไปหรอกไม่ไป
น่ะ อ่า
ไม่ไปอยู่กับแม่อยู่กับแม่
เออ
โอ
เพิ่นบ่ได้คิดฮอดเลยแม่เพิ่นน่ะ
้ย ถ่ายใหญ่เด้อ
เออ
มา ปันไอ้มินกับจ้ากับจำปาดงสวคิดถึงแล้วลูกไอ้แม่เปรี้ยวไม่
ไม่ติ
อยู่กับแม่อยู่กับแม่โอ้ย
เออ แล้วและบาดนี้เนาะ
แล้ววันนี้
บ่ได้ถามข่าวถึงแม่เลยแล้ว
บ่แล้วบ่ทำเปรี้ยวเลยแล้ววันนั้นมันบอกว่าพี่พลอยพี่พลอยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ไปซ่อนแม่มา
บ่โอ้ย <laughs> ปานนั้นบ่
ไปเถอะพี่พลอยนะไปเถอะ
เอาแล้วก็ไม่คิดถึงสว
อืม
แล้วเขาว่าสวคิดถึงแล้วลูกลืมแล้วไม่มีสวในสมองแล้ว
เอา
เขามีเพื่อนเล่นเด้
ตัวใครตัวมันแล้วงานนี้
ไม่มีสวในสมองแล้วป้าในบ้านเอ้ยแอนมินน้อยเราแอนเอ้ยเขาบอ
โอ้ ยอยู่พุ่นเขามีหมู่เล่น
เออ
กว่าสวไม่ได้อยู่สมองค่อย
ตายแล้ว
ลืมแล้ว
เอา
เขาอยากไปโรงเรียนกับพี่พลอยไปโรงเรียนกับพี่พลอย้
โอ
ไม่เขาบ่มีหมู่เด้เขามีแต่ผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะอยู่
ย
แม่
นั่นเขามีหมู่เด็กน้อยเด้
อาชีเอ๊ะดินน้ำมันเมื่อเช้านี้มันดินอาชี
มีหมู่เล่นหลายมันก็ติดละเด็กน้อย
ยังมี8 นาทีอยู่เอ็นเลยยังละ8 นาทีวัน
เอ้าก็เว้าเอาแล้ว
<laughs> มาปุ๊
<laughs> ยัง
มาแม่มากินทั่วนี่นี่ค่อยมีเบอร์เราอยู่โทรถามเราก็รู้แล้วว่า
มากินถั่วอยู่
อะไรเบอร์อันเบอร์โทร
เดี๋ยวก็มี FC คอมเมนต์มาถ้าเบิ่งเฮาลงคลิป
บอก มาแบบปุ๊อร่อยแล้วเนี่ย พอดีโทรนะครับมาเอาหน่อยย่างมาที่แล้ว
ไหน
ย่างไม่ได้พอดีมาพอดี
คือบ่ถิ่มแล้วไหวโลด
ยายขี่รถตอนมาเอาญาติตัวนี้วะเมื่ออยู่บ่วะ
เพิ่นกำลังโทรอยู่
อังโค
เสียงรถลูกเจ้า
อืม เอาของมา
เขาอยู่น้ำมันไปที่บ้านน้ำมันเคยกินนะเฮ้ย
ถั่วอีหยังอันนี้
พอไม่ได้กินน้ำแต่
โทรนะ
ฮะ
มันบ่จักซื้อก็ยังว่า
ข้อละว่าถั่ว อะไรมันก็เป็นอันนี้
ถั่วภาคใต้
มันภาคใต้เด้แถวเฮาบ่เคยมีบ่เคยเห็น
เนี่ยมันอร่อยแล้วมันอร่อย
อร่อยนะ แต่ว่าถั่วนะชื่อนะเขาบอกให้อยู่
เออมันอร่อยจริงนะ
อร่อยจริงนะปุ๊
มันนิ่มเนาะ
เออปุ๊มันเป็นเหมือนถั่วแดงอ่ะปุ๊
มันนิ่ม เขาว่าล้างแล้วก็
อืม เนาะ
เนาะที่มันเป็นเม็ดใช่
ต้มใช่ไหมป้าที่บ้านเราอะ
ใช่
เวลาเราต้มแบบสุกนิ่มเรากินแล้วมันเหมือนกลืนเลยอ่ะเนาะ
ป้าบอกว่าต้มให้มันแตกๆหนูก็เลยต้ม มันคือถั่วแดง
อืม
เม็ดก็เป็นแปลก
บ้างไม่เคยกินก็จะกินมันอร่อย
บ่เป็นหยังดอกข้อยยังกินก่อนคุณเจ้า
ๆภาษา
หรือว่ามันเป็นกระปุกเอาบ่เรื่องในเรื่องเนี่ย
ปลูกตัวมันมีดินคือมะทั่วดินนี่
อ๋อ
หรือปลูกใต้ดินนั่นแหละข้อยว่าคือมะทั่วดินนี่ล่ะ
บอก อ๋อ
หากแต่ว่าตัดต้นใช่ไหม
เป็นเม็ดแดงๆแต่ก็โทรมาบอกค่อยอยู่แล้วก็ลืม โทรมาบอกก็ไม่ค่อยมือมันนานนะ
คือหมากบัวเนาะ หมาก
อืม เหมาะแม่แม่อยู่เนาะ
จ้า วันนี้เราไปปลูกผักจ้า
ปลูกบนคุณบอก
เออวันนี้เราจะไปปลูกผักกัน มาพอดีเลย
มาตอนนั้น
ป้าดาไปใส่
สอบเสร็จแล้ว
ยังบอก
เลิกเรียนแล้ว
อ๋อไม่น่ามาโรงเรียนนั่นแหละเด็กน้อยเขาออกมาเนาะเขาไปสอบเนาะ
เออเขาสอบ
นาเดียบอก
จากคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ อืม จำพ่อเด็กน้อยเขาออกมาทารถเซล เขาสอบแล้ว
อืม
เขาสอบ
โอ้ช่วงนี้
สอบเก็บ
เขา
เขาสอบแบบที่
คะแนน
สอบแล้วเราพรุ่งนี้มา
ข้อสอบ เมื่อเช้าก็บอกโอ้มันบอกเมื่อวานนี้ก็สอบ
เจ้าน่ะก็ทุกคนแล้วบ่
ถ้าตอนสอบตอนไหนน้ำมนต์จะบอกเหนื่อยแม่
เออ
เลิกว่าไปไหนกันเหนื่อยแม่
เหนื่อยตัวใส่สมอง
แม่ มันใช้สมอง
ห้ามห้ามห้ามมีห้ามไม่ต้องมีอะไรเลย
เมื่อเช้านี่ปลุกลูกเออแดดเออแดด7:10แล้วลูก อีก2 นาทีแม่
บัดนี้ มันนั่น ยากไปเรื่อยๆเด้มันบ่ล่ะการเรียนการบ้านมันบ่คืออยู่ประถมเด้บาดนี้
อืม
มันก็ใส่สมองหลายกว่าเก่า
ปลุกลูกไปโรงเรียน แจ้งแต่หนาวหนาวแห้งจะบ่แจ้ง